ไปเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลบันดาลเชื่อเทวดาฟ้าดินเทวดามันก็ทุกข์จะตายอยู่แล้ว ฮะ เกิดภพไหนชาติไหนมันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ ถ้ากิเลสยังเต็มหัวใจอยู่ มันจะวิเศษวิโสตรงไหนวะ ฮะ หลวงปู่ไหนพระพุทธเจ้าองค์ไหนจะช่วยเราได้ ฮะ มีหรือถ้าท่านช่วยได้ท่านช่วยมาหมดแล้วสัตว์โลกเนี่ย ฮะ พระองค์เป็นผู้ชี้ทางใครจะมา ช่วยมึงได้ กรรมคือการกระทำ มึงทำชั่วมึงก็ชั่วมึงทำดีมึงก็ดีทำดีดีทำชั่วชั่ว ฮะ ไม่มีใครจะมาเสกมาสรรปั้นแต่งให้มึงได้หรอกนั่นแหละศาสนาพุทธพระพุทธเจ้า